สวัสดีครับผม
โอ้โห ยกสุดท้าย
ครับเสียวเสียวแล้วครับ
อืมจังหวะนั้นไม่ทันระวังเลย
เสียวจริง ไม่ทันระวังหลบศอกแล้วเดี๋ยวมันน่าจะไปโดนหมัดครับหมัดพ่วง
อืม
หมัดวันฉลอง
หมัดมันใช่เหรอโอ้เกือบไปเหมือนกัน
ครับผม
เป็นไงบ้างครับรูปเกมโดยรวม
ก็พอใจครับพอใจก็เขาเดินเข้าหาเราก็ได้เปรียบนิดนึงครับ
อืม
ยกไหนที่คิดว่าทำได้ดีที่สุดครับ
ก็ยกสี่ครับออกแข้งกันเน้นครับครับผม
อืม
ก็เขาก็ไม่ได้ชัดเจนเท่าไหร่ครับ
โอ้ต่างชาติดี สามยกนี่ดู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 เหมือนจะไม่กดดันเท่าไหร่แต่ว่ายกสี่
ไม่กดดันครับก็
จังหวะนั้นที่เขา เร่งปั้มในช่วงต้นยกสี่นี่เห็นว่าเราก็ดูช้าลงไปนะ
ครับ
เป็นเพราะอะไรครับ
ก็น่าจะยกขาช้านิดนึงครับก็
อืม
ครับก็เพิ่งกับ ก็ติดนิสัยเดิมครับก็
อืมแต่ว่าช่วงปลายยกสี่ก็มาคุมเกมใช้ความเก่าคิดว่ากระดูกการผ่านมวยนี่ไหมกระดูกการผ่านมวยเป็น
ก็ ก็มีส่วนครับ
มีส่วนไหมที่ทำให้เราได้รับชัยชนะเนี่ย
ครับมี มีส่วนครับมีส่วนครับ
แล้วคู่ชกเรามาเป็นไงบ้างครับ
ก็มาก็มาดีครับน้องก็เก่งครับ
สูงใหญ่ยาวกว่าเราพอสมควรเขาบอกว่าถ้ามีโอกาสร้อยสิบสี่เราเห็นเป็นไง
สูงใหญ่ครับครับ ก็ซีซีน่าน่าจะใหญ่ไปน้องเขาก็ใหญ่อยู่แล้วครับ
อืมโดยไฟนี้ร้อยสิบสองก็เสียเปรียบรูปร่างช่วงชกอยู่แล้ว
ครับผม
แล้ว ที่พอใจที่สุดวันนี้ก็คือชัยชนะเดียว
ชัยชนะนี่แหละครับเกือบพลาดไปยกห้า
ตัง
วันนี้ได้รับชัยชนะแล้วนี่อยากขอบคุณใครเป็นพิเศษครับ
ก็ขอบคุณเสี่ยชัยครับขอบคุณกำลังใจทุกคนแล้วครับที่ ส่งมาให้ธีรเดชชนะวันนี้ครับผม
ธีรเดชกลับมากี่ไฟต์แล้วที่ที่มาชนะ
ก็แพ้มาสองไฟแล้วครับเพิ่งมาแจ้งเกิดได้นะครับ
แซงสองไฟต์กลับมา กลับมาภาคนี้นี่ น้ำหนักไหนครับที่ว่าดีที่สุด
ก็ร้อยสี่สามนี่ครับสี่สองสี่สามได้
ร้อย ร้อยสี่สองสี่สาม
สี่สองก็บีบหน่อยๆครับ
อืม
ก็ได้อยู่ครับ
ตามสุดอะตามสุดได้เท่าไหร่
สี่สองนี่นะครับ
กลับมาโชว์ฟอร์มสวยครับน้ำหนักนี้เราอยากโชว์ใครบ้างไง
ก็แล้วแต่โปรโมเตอร์เลยครับผม
เป็นไปได้ไหมเจอพวกศิวกรพวก
ก็
กุหลาบดำตะเภาแก้วอะไรนี่
ก็ ขอเวลาอีกสองไฟต์ก่อนไฟต์สองไฟต์นะครับ
ขออีกไฟต์สองไฟต์
ครับผม
คือถ้ามีโอกาสนี้ได้เจอแน่นอน
ครับก็ถ้าฟอร์มดีก็มีโอกาสเจอครับก็อยากเจออยู่ครับศิวกร
วันนี้ก็พอใจผลงาน
ครับผม
มีฉีดไหมวันนี้
ก็กับลูกพี่ครับสองหมื่นครับ
อืม
ตั้งแต่ก่อนชกแล้วครับ
ครับทำสำเร็จแล้วอยากฝากอะไรถึงแฟนๆที่ติดตามเราวันนี้เนี่ยครับ
ก็ฝากแฟนด้วยนะครับฝากติดตามชอพยัคฆ์นะครับก็ติดตามธีรเดชนะครับต่อไปนะครับผมก็ตั้งใจซ้อมตั้งใจชกครับก็ขอบคุณครับ
ครับผมยินดีด้วยครับน้องยินดีครับผม
ครับผม นี่จะเป็น
ถ่ายรูปหน่อยมามาถ่ายรูปหน่อยนะแจ้งเกิดแล้ว
ต้องเตรียมตัวยังไงพี่
อาจจะต้องฟิตให้ดีกว่านี้ครับ เป็นไงนนท์โอ้โห
เต็มที่แล้วครับ
หนึ่งล้านบาทเกือบได้นะ
เสียดายครับเสียดายครับ
จังหวะนั้นนั่นฮิรันมนแผ่นดิน ดอกนั้นนี่คิดว่าคิดว่าเป็นไง หันมาทีนึกว่าคู่ต่อสู้ล่วงไปนะ โอ้โหหนึ่งล้านห้านะไม่ใช่ล้านเดียว
เอ้ย
เป็นไงวันนี้เหนื่อยไหมวันนี้
ก็เหนื่อยครับเก่าๆครับผม
ก็เหนื่อย เก่าๆเลยนะ ถือว่าพอใจผลงานของตนเองไหมวันนี้
ยังครับยัง
ยังนะตรงตรงไหนบ้างที่ต้องไปปรับปรุงแก้ไข
ยกสี่ครับยกสี่แล้วจะขึ้นคอไม่ได้ลงเอว
ถึงว่ายกสี่นี่ปล่อยตัวมานี่ไล่อัดคู่ต่อสู้ก็ทำท่าไม่ดีเหมือนกันนะหลังจากนั้นก็ดูช้าลงไปเกิดอะไรขึ้นนะ
ก็ แขนลงล่างเขาครับเลยต่อไม่ต่อเนื่องครับ
อืมตอนหมดยกสี่เข้ามุมมานี่มีฉีดยาทั้งหมดเท่าไหร่นะล้านห้า
ล้านห้าครับผม
ตอนคิดไงครับ
ก็
คิดสักหน่อยนะ
เสียดายครับเสียดายครับอย่างนั้นก็ น่าจะทำให้ดีกว่านี้ครับ
ออกมายกห้าก็ทำได้ด้วยถ้ามีคิดว่ามีอีกนาทีหนึ่ง หนึ่ง
น่าจะได้ครับ
หนึ่งล้านห้าหมื่นห้าแสนบาทเป็นของเราแน่นอนไหม
ครับผม
โอ้โหอีกนิดเดียวเองครับ ผู้ชกเรามาเป็นไงบ้างครับนนทชัย
เก๋าเกมครับ
มีโอกาสอยากขออีกสักไฟต์ไหม
ก็ได้ครับผม
น้ำหนักพิกัดไหนครับ
ก็พิกัดนี้นะครับ สี่สี่ก็ได้ครับ
วันนี้ ชวดอาชีพสี่สี่
เท่าไหร่นะ
ร้อยสี่สี่ครับ
ร้อยสี่สี่
ชวดฉีดยาหนึ่งล้านห้าแสนบาทไปอยากฝากอะไรถึงแฟนๆบ้างครับ
ครับเสียดายครับเสียดาย
อยากอยากขอโทษใครเป็นพิเศษไหมวันนี้
ค่ายครับที่ค่ายครับที่ค่ายครับ
ก็เป็นกำลังใจให้นนทชัยจิตเมืองนนท์นะครับก็ไฟหน้าก็เอาใหม่นะฮะ
เป็นกำลังใจครับผมครับ
แพ้ครับ